สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการหาจำนวน Heart rate จาก Heart rate ที่เต้นไม่สม่ำเสมอนะครับ หรือเต้นแบบ irregular หรือ arrhythmia นะครับ เทคนิคหรือวิธีการมีอย่างไรนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้เราดู อาร์ อาร์ interval ก่อนนะครับ ว่าเท่ากันหรือไม่นะครับคำว่า อาร์ อาร์ interval ก็คือนะครับ อันนี้ก็คือ คิว อาร์ เอส ตัวที่หนึ่งนะครับ คิว อาร์ เอส ตัวที่สอง ผมจะผมจะเรียกสั้นๆว่าแค่ R อาร์ หนึ่ง แล้วกันนะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก เห็นไหมครับว่าระยะห่างระหว่าง R แต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า ที่เราเห็นเนี่ยตรงเนี้ยระยะห่างมันจะไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรเหมือนสูตรที่หนึ่งนะครับที่เป็นแบบหัวใจเต้นสม่ำเสมอไม่ได้นะครับ เราจะเราจะใช้สูตรที่สำหรับหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอนะครับ ในเคสนี้เราเห็นแล้วว่ามันไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการต่อมาทำอย่างไรนะครับ ข้อ สอง ก็คือถ้าไม่เท่ากันนะครับ ให้เริ่มนับช่องใหญ่จาก R ตัวที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือ R ตัวที่หนึ่งนะครับ ผมจะเริ่มนับจำนวนช่องใหญ่นะครับ จาก R ตัวที่หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับไปให้ได้ สิบห้า ช่องใหญ่นะครับ ก็คือระยะจาก R ตัวที่หนึ่ง ไป สิบห้า ช่องใหญ่นะครับนะจากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับให้นับนะครับให้นับจำนวน R wave ที่เกิดขึ้นในจำนวน สิบห้า ช่องที่เรานับไปนะครับนะในในระยะระยะทางที่เรานับไป สิบห้า ช่องใหญ่เนี่ยมี R กี่ตัวนะครับ R ที่เกิดขึ้นในระยะที่เรานับ สิบห้า ช่องใหญ่ก็คือมี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ อาร์ สาม มี R อยู่ สาม ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำสามนะครับนะเราเรานับได้ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัวนะครับ เอาสามเนี่ยเอาจำนวน สาม ไปคูณกับ ยี่สิบ นะครับนะนำจำนวนที่นับได้ไปคูณ ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้แทนค่าก็คือ สาม ไปคูณ ยี่สิบ ก็จะได้ หกสิบ เพราะฉะนั้น heart rate คนไข้รายนี้ก็ประมาณ หกสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ หรือถ้าหากว่าอยากให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ อยากให้ละเอียดมากขึ้นเราสามารถที่จะนับไปถึง สามสิบ ช่องนะครับ สิบห้า นะครับ เมื่อกี้ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ ถ้านับได้ สามสิบ ช่องนะครับนะระยะห่างนะครับ ระยะนะระยะนี่อ่ะสามสิบ ช่องใหญ่ เราก็ใช้วิธีการเดิมก็คือ นับให้ได้ สามสิบ ช่องนะครับ แล้วนับจำนวน R ที่เกิดขึ้นใน สามสิบ ช่องนะครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ หก ตัว เอาจำนวน หก ไปคูณกับ สิบ นะครับ เราไม่ได้คูณ ยี่สิบ นะครับ ถ้าหากว่านับไป สามสิบ ช่องให้คูณ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้ก็จะได้ หก คูณ สิบ ก็จะได้ หกสิบ โอเคไหมครับนะฮะถ้าหากมีมีข้อสงสัยก็สามารถ inbox มาถามได้นะครับผม ขอบคุณครับผม